ตื่นแต่เช้าบ่ แม่ผ่อง คือได้มาแต่เช้ามื้อนี้ <laughs> ปกติคือจั่งเทศน์ได้ครึ่งหนึ่งจั่งมาฮอด <laughs> บ่แม่น บ่แม่นกุญแจห้อยอยู่แอวเจ้าของหั้นบ่หา <laughs> ส่ำอั่น เอาควายออกคอกล่ะ มันก็มีเชือกล่ามเชือกกันเดะเนาะ ตัวเชือกล่ามเอาใส่หัวหมวกเนาะ ใส่หมวกขี่ควายไป ฮอดหม้องสิล่ามงัวล่ามควายแล้วบัดหาเชือกบ่เห็นบาด โอ้ย นำหาว่าซั้น ย่างนำทางมาจากนาฮอดบ้าน จากบ้านกลับไปนาคือเก่าก็บ่เห็น เมื่อยหลายนั่งห่ม สิเอาหมวกมาวีให้มันเย็นจักหน่อย สุบอยู่หัวหมวกหั้น <laughs> หลง มันหลงมันก็บ่ มันก็บ่บอกว่ามันหลงเดะ ลางเทื่อแม่นบ่ แม่นบ่อยู่หั้น หมู่เว้า <laughs> หมู่เว้าให้ฟังปานใดก็บ่เชื่อเด้อ บ่แม่น บ่แม่น คือกันกับเพิ่นถามเราหั้นแหล้ว มื้อนี้มันวันจันทร์อยู่บ่ บ่ วันอังคารตั่ว แม่นบ่ เพิ่นว่า เอ้า มึงรู้มึงคือมาถามกูว่าซั้นเนาะ <laughs> เออ แต่เราบอดก็ยังว่าแม่นบ่อยู่เดะ คนคือกันนะ แต่ได้ยินข่าวเรื่องบ่ดีของคน เรื่องบ่ดีของผู้อื่น ได้ยินข่าวเรื่องบ่ดีของพระ ได้ยินข่าวเรื่องบ่ดีของผู้นั้นผู้นี้ เชื่อโลดเดะ แม่นความเขาหั้นล่ะกูว่าโลดนะ ถ้าได้ยินข่าวเรื่องดีดีบาดนี้ พระเฮ็ดดีอยู่หม้องหั้น พระทำดีอยู่หม้องนี้ โยมเพิ่นเฮ็ดดีอยู่หั้น เฮ็ดดีอยู่นี่ แม่นอยู่บ่ กูบ่ทันเชื่อนะ เพิ่นนั่นว่าไปจั่งซั้นเดะบาด เออ มันเป็นจั่งใดบุคนนั่นเนาะ นี่บ่เพิ่นว่า มันบ่ไปตอม มันบ่ไปตอมไปวนไปใกล้เด้ เกสรดอกไม้ แมงวันมัน มันสิไปใกล้ไปตอม ก็มีแต่ผึ้ง แมงภู่เท่านั้นแหล้วมันไปตอม ไปกินเกสรดอกไม้ สิคืออยู่เดะตัวนี้ก็ดีนะ แต่ได้ยินเรื่องดีๆ เฮาก็บ่ทันอยากเชื่อปานใด แม่นอยู่บ่ ยังไม่แม่นอยู่บ่อยู่นะ แต่ได้ยินเรื่องบ่ดีแล้วเอาแล้วบาดนี้ เชื่อโลดเดะ บ่ได้ถามกลัวสิแม่นจั่งซั้นล่ะ คันถ้าพระเฮ็ดบ่ดีมาจั่งซั้น ของเราบ่เข้าใจเนาะ คำว่าพระนี่ก็ดี พระออกมาจากคำว่าเทวะ เทวะแปลว่าประเสริฐ ออกมาพระ สมัยโบราณ สมัยครั้งพุทธกาลมันเอิ้นภิกษุนะ ภิกษุผู้มีเห็นภัยในวัฏสงสาร บ่แม่นภิกษุ บางหม้องเพิ่นก็แปลว่าภิกขุ ภิกษุ แปลว่าผู้ขอ ขอ น้ำบ่มีก็ออกมาไลฟ์สดขอ อิฐบ่มีก็ออกมาไลฟ์สดขอ สิเฮ็ดบุญงานปฏิบัติธรรมก็ออกมาไลฟ์สดโพสต์ขอ สิบวชพระก็ออกมาไลฟ์สดขอ ปักหมุดเลขบัญชีนะ บอกขอบ่มีแนวสิบ่ขอ บ่เบิ่งต้นฉบับพ่อแม่ครูอาจารย์เราเพิ่นบอกเพิ่นสอน ถ้ามันเป็นตาได้ ถูกธรรมถูกวินัยก็จั่งเอา จั่งสิไปอยากได้หลายนะ คือเราไปบิณฑบาตติล่ะ บอกเขา ข้อยเอาเงินเด้อ ข้อยเอาเงินเด้อ เอาเงินมาใส่บาตรเด้อ มันสิได้จักบาท เพิ่นว่า ครูบาอาจารย์เพิ่นบอก เพิ่นสอนไว้ เราพิจารณาเบิ่งนะ สมัยคุมื้อนี้ไปงาน บ่ว่างานหยังก็ตาม ไปร่วมงานนี่ ที่กินก็ระมัดระวังเติบเดะ ลางเทื่อเจ้าวัดเพิ่นไปขอมานะ เป็นวิญญัติ ขอคนบ่ใช่ญาติ ขอคนบ่ใช่ปวารณานะ ขอชักชวนเขาแม่นบ่ ขอเจ้าภาพโรงทาน ปักหมุดเลขบัญชีจั่งซี้ ประกาศในโซเชียล ขอเจ้าภาพอาหาร เจ้าภาพโรงทาน บางหม้องก็ระบุไว้ว่า งานปฏิบัติธรรม อาหาร ค่าอาหารวันละห้าพัน วันละหมื่นจั่งซี้ ปักหมุดเลขบัญชีไว้ มันเป็นวิญญัติไปแสดงอากัปกิริยา ขอคนบ่ใช่ญาติ บ่ได้ปวารณาไว้ เมื่อขอแล้วได้สิ่งของนั้นมาบัด เอามาให้โยมเฮ็ดอาหารขึ้นถวายพระ พระไปสิบรูป ฉันอาหารนั้นก็เป็นอาบัติทุกคำกลืนทั้งสิบรูปนะ พระไปร้อยรูป ไปฉันอาหารอยู่หั่น กินอาหารเข้าไปนั่นก็เป็นอาบัติทุกคำกลืน ระวัง หลวงปู่ศรีเพิ่นยังว่าคู่มื้อนี้วิญญัติมันบ่เหลืออยู่แล้ว ระมัดระวัง คือไปหาหมู่เพิ่น เราไปเห็น เราไปเห็นเพิ่นดูแลเพิ่นเกี่ยวกับสิ่งของโทรบอกเขาอันนั้นอันนี้ สิ่งของจับจ่ายใช้เอง จักได้ประเคนหรือบ่ได้ประเคน เราก็บ่กล้าไป ไปหาทีเดียวข้าวก็กินระวังเอาว่าซั่นซะ จั่งว่าเรื่องพระวินัย จั่งว่าบอกญาติบอกโยม สอนกันบอกกันอยู่นี่ บางมื้อก็เว้าเรื่องพระวินัยให้รับทราบรับรู้นำ สิพึงปฏิบัติต่อพระเจ้าพระสงฆ์ถูก ถ้าพระเจ้าพระสงฆ์ออกนอกฮีตนอกคอง เพิ่นเคยบอกเคยสอนไว้ก็สิได้เป็นตัวถ่วงดุลไว้นั่นนะ คือมีฝ่ายค้านมีฝ่ายรัฐบาลจั่งซี้ล่ะ อ้อ คือจั่งหลวงพ่อเทศน์ไว้มันผิดวินัยบ่แม่นบ่คือเฮ็ดนั่นแหน่ ก็สิได้ตื่นได้เลยล่ะพระนะ มีผู้ท้วงไว้ เคารพพระ นับถือพระ เป็นครูเป็นอาจารย์ ก็ให้ซอยปกป้องรักษาเพิ่น หามันหลงไปถูกกิเลสครอบงำ เฮ็ดผิดพลาดไปก็ท้วงติงเพิ่นได้ ท้วงติงเขาก็ขอโอกาส เป็นโยมบอกพระได้อยู่บ่ได้ แต่ว่าให้เราเลือกโอกาส เลือกเวลาให้มันเหมาะๆนั่นนะ คือเคยบอกให้ฟังเห็นบ่ โอ้ เห็นพระเพิ่นบ่เหมาะสมแล้วแหล้วอาจารย์ ยามค่ำมาฉันน้ำ สรงน้ำ ฉันน้ำปานะแล้ว พาเณรไปแล้ว ไปเขตแม่ชี ไปนั่งคุยนั่งเว้าอยู่หั่น ลางมื้อก็เณรน้อยได้ปลุกเอาว่าสิกลับ ทายกอยู่วัดหั่น เห็นแล้วก็เลยว่ามันบ่คือแล้ว อาจารย์กูคือเป็นจั่งซี้น้อ ว่าซั้น บ่กล้าบอกเลย บ่กล้าบอก นั่งรถโดยสารมาพี่แหละ มาหาครูบาอาจารย์มาพี่ หนองประพงพี่ มาเอาเรื่องราวมวลหมู่นั้นมาเล่าสู่หลวงปู่ใหญ่ฟัง พอมาบอกสู่ฟังแล้ว เจ้าคือบ่บอกเพิ่นน่ะบ่ออก <laughs> โอ้ย ข้าน้อยบ่กล้าบอกแล้วหลวงพ่อว่าซั่น เอาคันว่าเจ้าบ่กล้าบอกก็เอาคำเว้าอาตมานี่เด้อกลับไป ไปบอกเพิ่นว่าอาตมาฝากไป ว่าอาตมาฝากมา เว้าสู่เพิ่นฟัง ได้โอกาสได้เวลาแล้วก็ไปขอโอกาสบอกเพิ่น พอกลับไปได้โอกาสแล้วขอโอกาสบอกเพิ่น เพิ่นก็โอ้ย อนุโมทนาสาธุเด้อโยมเอ้ย อาตมาหลงไปตัว อนุโมทนาสาธุ โยมเตือนสติ นั่น ต่อไปนี้อาตมาสิบ่เฮ็ดแบบเก่าอีกแล้ว เพิ่นก็อยู่เป็นหลักทรงธรรมวินัยไว้เป็นครูเป็นอาจารย์ของลูกศิษย์ลูกหาตราบเท่าทุกมื้อนี้ นี่ผู้เพิ่นหวังความเจริญในธรรมวินัยนะ แต่ผู้เพิ่นหลงผิดโง่บ่กลับ เจ้าเป็นไผมาว่านี่ <laughs> เจ้าสิฮู้ซ้ำข่อยบ่ ขึ้นโม่ขึ้นผีขึ้นห่าแล้วว่านั่นซะ นี่ผู้แบบนี้ก็คือกันกับควายลวงหัวงานนะ สิถิ่มไถยามใดก็ไปแต่ฮอดหัวงาน นอนแปะลงใส่ขี้ตมโลด เอาไปมาเขาก็เอาไปเข้าโรงฆ่าสัตว์เท่านั้นตั่ว แก้แล้ว เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซา ผู้จั่งซั้นแก้แล้วบอกแล้วบ่เซาก็ตายเท่านั้นแหล้ว หลุดออกจากธรรมวินัยเท่านั้นแหล้ว เห็นบ่ ครูบาอาจารย์มันเคยเว้าให้ฟัง เพิ่นบ่ เพิ่นบ่มักอาจารย์เพิ่นนั่นนะ เพิ่นเกลียด ห่มผ้าดีดีได้โอกาสแล้วก็เลยไป เข้าไป เข้าไปกราบ เข้าไปกราบหลวงพ่อ เข้าไปกราบครูอาจารย์ หลวงพ่อ ข้าน้อยขอโอกาส จักข้าน้อยเป็นหยังว่าซั่น ช่วงนี้ข้าน้อยละคิดซังหลวงพ่อ บ่มักหลวงพ่อว่าซั่น <laughs> แต่ว่าข้าน้อยสิพยายามบ่เป็นนำมัน ข้าน้อยสิพยายามฝืนมัน บ่เป็นไปตามมันคิดว่าซั่น ข้าน้อยก็เลยมาแจ้งให้หลวงพ่อทราบว่าซั่น เออ มาถูกทางแล้วเด้อเจ้า สาธุเฮ็ดเอาเด้อว่าซั่น นั่นผู้ปฏิบัติมันเกื้อกูลกันจั่งซั้นเดะ พ่อใหญ่ถ้าลองดูเคยไปบอกบางทีพ่อเฒ่าว่าซั่นข่อยก็คิดซังแกแท้มื้อนี้สิว่าจังได๋มื้อนี้เนาะเออนั่นแหละแต่เป็นทั้งโลกก็สิขึ้นโม่ขึ้นโมโหโทโสใส่กันโดดแต่ผู้มีกิเลสนะผู้ผู้มีกิเลสแล้วก็ว่ามีสติทันอารมณ์เจ้าของนั่นนะดีเด้นั่นปากกับใจตรงกันนั่นนะใจมันคิดขึ้นอารมณ์มันคิดขึ้นคิดว่าซังก็ไปบอกเพิ่นแต่ว่าสิพยายามให้มันเซาซังนั่นนะสิพยายามให้มันเซาซังสิบ่เป็นไปตามนั้นนะครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นรับฟังเพิ่นก็ว่าเออสาธุดีแล้วเฮ็ดถูกทางแล้วล่ะเจ้านั่นว่าซั่นเพียรเขาพยายามเขานะจึงว่าพิจารณาเบิ่งข้ออรรถข้อธรรมเฮาบอกเฮาสอนกันอยู่นี่นะเพิ่นจังว่าคันเว้าเรื่องพระวินัยมันก็ผิดใจพระถ้าเว้าเรื่องบุญก็ผิดใจโยมฉะนั้นยังว่าจังซั่นผิดใจตัวห้ามก็บ่ให้เอาหมอหลอกหมอลำห้ามก็บ่ให้ฆ่าสัตว์ห้ามก็บ่ให้กินเหล้า <laughs> ก็บ่ถูกใจเขาบ่ถูกกิเลสเขาเขาก็บ่มักติล่ะจะเป็นบุญได้จังไดงานบ่มีเหล้าเขาว่าจังซั่นสิเอาหยังเลี้ยงแขกเลี้ยงไทบ้านนะโอ้ยเฮาเฮ็ดงานมื้อละเทื่อมื้อหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นดอกสมัยครั้งพุทธกาลเขายังเฮ็ดกันสิบห้ามื้อเจ็ดมื้อเพิ่นได้จัดงานทำบุญนิมนต์พระเว้ากันมื้อละร้อยหามื้อละห้าร้อยจังซั่นเขายังเลี้ยงพระเฮาพิจารณาเบิ่งมันคาความคิดเฮานี่ล่ะญาติโยมทั้งหลายก็ดีมาอยู่มาปฏิบัติธรรมมาอยู่ฟังเทศน์เทศน์ให้แนวถือแล้วก็บ่เอานะคือหลวงปู่ชาเพิ่นว่าภูเขาถึงธรรมมันบ่ยากเด้เพิ่นห้ามฆ่าสัตว์ฟังแล้วก็บ่ไปเฮ็ดเซาเลิกฆ่าเพิ่นห้ามลักทรัพย์ฟังแล้วก็อย่าไปลักเพิ่นห้ามนินทากันเพิ่นห้ามเว้าพื้นกันเพิ่นห้ามเว้าคำหยาบห้ามเว้าคำโกหกรู้จักแล้วก็ละออกนะเพิ่นห้ามกินเหล้ารู้จักแล้วก็เซานะว่ามันบ่ดีรู้จักแล้วก็เซามันก็ถึงธรรมถึงศีลทนตัวแบบนั้นเพิ่นว่านี่ฮู้แล้วมันตาวพะโลนั่นนะบางเทื่อไปลางหม้องให้ศีลไปศีลห้าปาณาติบาตเสียงดังแจ๋วแจ๋วพร้อมกันคู่คู่คู่คนเพิ่นสมาทานศีลไปฮอดขอสุราเมรยะเพิ่นควักข้างกันพอออกอย่าบอกนำเพิ่นเด้เฮ็ดบ่ได้มันบาปเด้เพิ่นว่า <laughs> เอออย่าบอกนำเพิ่นเด้เฮ็ดบ่ได้มันบาปเด้ขอสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานะ มิดสีดีมีแต่เสียงไม่ออก บาดพอออกเพิ่นบ่เว้า เพิ่นคิดว่าบ่เว้าแล้วไปเฮ็ดมันสิบ่บาปหั้นนะ บาปเบิด แม่นบ่เว้าเรื่องบ่สมาทานนำพระไปเฮ็ดมันก็บาป มันผิดศีลปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ก็บาป ไปลักทรัพย์มันก็บาป เห็นบ่ ถ้าบ่ บ่ฆ่าสัตว์ บ่ลักทรัพย์ บ่โกหก บ่ดื่มเหล้า ดื่มสุรา บ่ได้เว้าเรื่องศีล มันก็เป็นศีลขึ้นมาว่าซั่นซะ มันอย่ามองเฮ็ดถูก ทำถูกกันได้ บ่เว้าจักความ บ่รู้จักศีลจักข้อก็ได้ แต่ว่าข้อยเกิดขึ้นมาข้อยบ่เคยฆ่าสัตว์ ข้อยบ่เคยลักเล็กขโมยน้อย เป็นคนซื่อสัตย์ ลูกผัวตัวเมีย จั่งซี้เป็นต้น มันก็บ่บาป มาพิจารณาจั่งซี้เดะ บ่แม่นว่าเว้าแล้วมันสิไปเฮ็ดบ่ได้มันสิบาปปานใด เว้านี่คือประกาศให้กันรู้ซื่อซื่อ นี่ข้อของดีเด้อ ถ้าเจ้าเว้นได้ละได้นะ มันก็สิเป็นความดีขึ้นกับกายกับใจเจ้าจั่งซี้ เว้าย้ำอยู่บ่อยๆนั่นนะ ประกาศอยู่บ่อยๆ มันคนเรานี่มันบ่มีศีลตั่ว บ่มางานน้อยงานใหญ่มีแต่ขอเอาโลด เห็นพระเป็นศีลน่ะเด้ มายังภันเตโลด ปฏิเห็นพระ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลามิยาจามะโลด ถ้าบ่ได้ก็บ่ผูกใจบาด คันได้แล้วก็บ่ไปเฮ็ดไปทำให้มันเจริญงอกงามขึ้นในจิตในใจโต สิกขาปะทังสมาธิยามิ คือแบบฝึกหัดสิกขาบทนี้ ที่เอาไปฝึกหัด เอาไปปฏิบัติให้มันเกิดมีในกายในจิตเจ้าของนะ จั่งซั้นเด้ผู้เข้าวัดแล้วได้ประโยชน์ในการเข้าวัด ผู้ฟังเทศน์รู้จักข้ออรรถข้อธรรม บ่แม่นว่ามันสิเกิดขึ้นซื่อซื่อดอกเด้ คือมาแล้วบ่ละออกจักเทื่อ คำเว้าคำจาบ่ละออก เคยจ้วงจาบนินทาเขาก็ปกติเฮ็ดคือเก่า คันถ้ามันเข้าวัดแล้วดีโลด มันสิมีคนชั่วบ่คนในหมู่บ้านเราแม่นบ่พ่อใหญ่ มันเข้ามาแต่พ่อแต่แม่มันพู้น <laughs> มันสิมาทะเลาะกันบ่พี่น้อง มันสิมาทะเลาะกันบ่พ่อกับลูกแม่กับลูก คือกันกับว่าเราไปสวดมงคลจั่งซี้ล่ะ เรือนไผพระสิบ่ได้ไปนั่งสวดมงคล แม่นบ่เจ้าว่า มันคือบ่เป็นมงคล บ่เป็นมงคลติ มันไปคบคนพาล มันบ่คบบัณฑิต บ่เป็นมงคลติ มันบ่ดูแลพ่อแม่ บ่สงเคราะห์ญาติพี่น้อง บ่พัฒนาปัดเป่าฝุ่นอาสวะกิเลสออกจากจิตจากใจเจ้าของ มันสิหามงคลไสได้ กูมีมงคลติล่ะ บ่แม่นว่าไปสวดมงคลจั่งซั้นจั่งซี้ ลูกหลานมันจิกมันดื้อเว้ย <laughs> มันแต่ลูกผู้ใดมาเป็นบัด เมื่อวานก็บักหนึ่งมา มันลูกหลานบ้านอื่นมาคือจั่งเขานั่งเขาเหมาะแค่แม่อยู่ข้างแม่ข้างพี่ข้างน้องเขา <laughs> มันเป็นจั่งใดบุ แต่มาเอาได้เรื่องโดดว่าซั่นซะ บ่จักฮ้องจักหัวบ่จักแล่นบ่ลึงปึงปังโดด <laughs> มันบ่บอกบ่สอนกันบ่อยู่บ้านอยู่เรือน บ่เกรงพ่อเกรงแม่บ่เกรงพี่เกรงน้องเลยเด็กน้อย เขาตามใจมันหลายโพดบ่ มันลูกผู้อื่นมาแต่เขามาก็มานั่งนี่คือจะมานั่งเขาเหมาะโลด มันลูกหลานบ้านเฮามามานั่งนี้ไห้พร้อม <laughs> บาดนี้มันสิบืนนะไห้พร้อม สิว่าจั่งใดเนาะ ได้ส่ำนี้แหละ ของพ่อแม่เข้าวัดก็บ่ได้เอาศีลธรรมไปปฏิบัติให้มันเจริญงอกงามอยู่ในครัวเรือนอยู่ในครอบครัวนะ ถ้าหวานไปเฮ็ดให้มันเจริญงอกงามได้เด้ กินทานมา เสียสละเงินทองส่วนตัวมาซอยงานสร้างนั่นสร้างนี่ ซอยครูซอยอาจารย์ มันต้องพัฒนาจิตใจเจ้าของขึ้นมาให้มันสูงขึ้น ด้านศีลด้านธรรม ทานนี่มันยังบ่ทันพาไปสวรรค์เกิดเป็นคนได้ทุกภพชาติเด้ ศีลบริสุทธิ์เท่านั้นเด้มันยังสิเฮ็ดให้คนขึ้นสวรรค์ ปิดประตูอบายได้นะ มันต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อย มันบ่มีผู้ใดกินข้าวเปลือกเด้ เฮาเฮ็ดนา มันต้องกินข้าวสุก กรรมวิธีของการทำนามันก็ไปเป็นขั้นเป็นตอนมัน ผู้สิไปสูงสุดได้ เข้าไปสู่กระแสแห่งธรรมได้ก็ต้องไปเป็นลำดับลำดับมันไป บ้านผู้มีศีลมีธรรมนี่ เว้าขึ้นมาผู้อื่นก็เกรงขามเด้ เกรงขาม บ่ บ่กล้าลวงกันนะ เพราะว่ามันเป็นคำเว้าที่มันประกาศสิทธิ์ในตัวของมันนะ อย่างเคยถามครูบาอาจารย์ หลวงปู่ชาเพิ่นฮ้ายบ่ หลวงพ่อเคยอยู่นำเพิ่น สิว่าฮ้ายก็บ่แม่นเพิ่นว่า แต่ว่าเสียงดังเด้เพิ่นว่า ถ้าได้เว้าขึ้นมาเสียงดัง แต่ว่าพระเณรเกรงแท้เด้เพิ่นว่า ยามทำจิตตอนบ่ายช่วงตักน้ำนี่ ถ้ามีเสียงคุยกันแหน่ เสียงปิดดังแหน่ ดึงน้ำขึ้นจากบ่อนี่ ถ้าเพิ่นได้แต้มขึ้นบาด <coughs> ขึ้นมานี่มิดซีดีโลดเพิ่นว่า บ่ทันได้บอกเด้เพิ่นว่า เพียงแต่มาดคอซื่อๆเท่านั้นน่ะ มิดซีดีโลดนั่นน่ะ จักมันเป็นหยังมันละเกรงเพิ่นนั่นน่ะ นี่ล่ะ ถ้าเฮามีศีลมีธรรมเว้าเป็นจริงเป็นจังคือกัน เด็กน้อยมันสิใหญ่ไปหน้าเรื่อยเนาะ เฮาไปตามจนมันเคยโตจั่งซั้น ไม้อ่อนมันดัดง่าย เฮาบ่ค่อยดัดไว้ เทื่อเล็กเทื่อน้อยไป ไม้แก่มันมาสิดัดได้ สิโกงสิดึงมา มันก็มีแต่สิหักทิ่มนั่นแหล้ว พิจารณาไว้นะ จึงมาบอกสอนกันบอกให้คิดเนี่ย บ่ได้บอกเว้าให้ฟังซื่อๆ เว้าให้ บอกให้บอกฟังแล้วเอาไปคิดเบิ่งนั่นนะ มันต้องดีขึ้นนั่นนะ เฮาปลูกผักปลูกสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็หวังเอาขายจั่งสิได้เงินได้ทองมา เฮาเข้าวัดก็หวังความสุข ความสุขมันก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเจ้าของนำ สิ่งที่เฮ็ดเรื่องง่ายๆกับตัวเฮานี่ล่ะ บ่ไปเปลี่ยนไผเลย บ่แม่นว่าสิมาผิดกันไม่ออกวัดป่าไม่ออกวัดบ้าน ข้อยไปวัด บ่แม่นว่าไปวัดป่าสิได้ขึ้นสวรรค์ ไปวัดบ้านก็ตกนรก สิตกนรกทั้งสองแล้วแต่มันทะเลาะกันบัดนั้นนะ แต่พระอยู่วัดป่ามันก็ยังบ่ไปฮอดสวรรค์ก็มีเห็นบ่ พังไปคนละแถบก็มีคือกัน นี่บ่มุมก้นไม่ออกก็มีคือกัน บวชแต่ละพรรษา บวชมาบ่เฮ็ดนำคอง บ่เฮ็ดนำต้นแบบ บ่เฮ็ดนำฉบับครูบาอาจารย์ มีแต่ขอพกเงินเต็มยามอยู่คู่มื้อมันแฮ่งมีเงินง่าย หรือว่าจั่งใด ก็เลยไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของเอง เห็นบ่ เห็นบ่ อาจารย์ประเสริฐเพิ่นมาเทศน์อยู่ พร้อมเพย์แล้วนะ เพิ่นว่า เห็นบ่ พระมีเงินอยู่ในโทรศัพท์เด้ โทรศัพท์ก็ส่ำธนาคาร ซื้อหยังก็สั่งเอา ไม่ออกก็ตามใจพระเด้บาด ไปฮอดไปเห็นหมู่เพิ่น เพิ่นโทรไม่ออก เพิ่นเอาเนื้อย่างมาส่งเพิ่น สี่โมงห้าโมงนี่ล่ะ ไม่ออกมันก็จัดมาอย่างดี บ่จักเนื้อหมู บ่จักปลาหมึก บ่จักกุ้ง เอาหม้อมาให้พร้อม ผักกาดขาวล้างสะอาดมาก มาฮอดก็ดังไฟ นั่งล้อมวงกัน มาว่าเฮาอีกพร้อมเด้ เฮาบ่ทันได้ปากหยังเลย ผู้บ่กินอย่าว่าหมู่เด้อล่ะ เพิ่นว่า <laughs> ก็บ่ได้ว่าดอก ก็ผู้กินก็กินไปติล่ะว่าซั่นดอก อืม ย่างไปย่างมาเพิ่นว่าอย่าย่างสุกเด้อบ่แซ่บ เพิ่นว่าเพิ่นบอกกัน <laughs> เออ เอาบ่ไฟดาดนี่บ่เพิ่นนั่น คันหาไม่ออกเป็นไปตามพระ มันสิเอาหยังนำมาเจริญขึ้นเอา ของพระบ่ได้แม่นผู้เบิดกิเลสได้จังมาบวช ในตำรับตำราในพุทธประวัติก็มีแต่จำได้มีแต่พระยสะเท่านั้นเด้เพิ่นบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนบวชนั่นนะ เพิ่นยังได้บวช คุมื้อนี่พระในเมืองไทยเฮานี่ โกนหัวโล้น ห่มเหลือง มีบวชถูกต้อง มีวัดสังกัด มีหนังสือสุทธิ เป็นการรับรองยืนยันเอกสารว่าบวชแท้ มีเป็นพระแท้ นั่น พระแท้ในเมืองไทยเด้ พระแท้ม่วนมื้อนี้กิเลสมันบ่ทันได้จางหาย กิเลสบ่ทันได้เสื่อมคลายไปเลย เห็นบ่ อยู่ภาคใต้ ขัดกันเรื่องอีหยังมื้อนี้ บุกไปสิไปนำเขายามคืน ไฟเกิ่งใส่หัวไป ผู้ใหญ่กุฏิสวนแทงเขามา ตายก็มองกันบ่ เห็นแต่ รองเจ้าอาวาสเพิ่นให้สัมภาษณ์ว่า มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาตั้งนานแล้ว เรื่องสวดมนต์นี่แหละ เวลาไปสวดมนต์ ใน บ้านเจ้าภาพเขาก็มาองค์หนึ่งก็กินแรงเพื่อน สวดมนต์เสียงเบาจังซี่นะ บ่สวดเต็มที่ซอยหมู่จังซี่นะ ขัดกันมานานแล้ว ก็เลยตายไป ถูกแทง แต่ว่าสิ่งหนึ่งอะ ที่บ่น่าสิมีแบบนี้นะ ให้เจ้าเอาว่า ตอนนี้อายัดตัวไว้แล้ว ผู้ฆ่าผู้แทงก็ตายกับบาดเจ็บก็นอนอยู่โรงพยาบาล ถ้า หายจากบาดเจ็บก็จะนำมาสึกคนละ สินำมาสึกอีหยังมันฆ่ากันตายก็ขาดจากพระบ่แห้งแล้วว่านั่นแล้ว มันบ่ฮู้จักเด้พระผู้มื้อนี้ก็ได้ ลางเทื่อไปนอนก็ไม่ออกจังซี่ จับได้คาหนังคาเขาจังซี่ ก็ยังเอาไปสึกอยู่จังซี่ ลางเทื่อไปลักเงิน เงินสงฆ์จับได้ ก็ยังนำไปสึกอยู่จังซี่ สินำไปสึกเฮ็ดอีหยังมันขาดจากพระบ่แห้งแล้ว เขาสิฮู้ ผู้อื่นสิฮู้ก็ดี บ่ฮู้ก็ดี มันก็ขาดจากพระบ่แห้งเลย เฮาบัดยึดแต่ประเพณีระเบียบอยู่จังซั่น บ่ปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านะ ยังว่าพระก็ต่างพระ แต่ว่าพระในพุทธศาสนานี่ โอ้ย พระตามธรรมวินัยนี่ เพิ่นเอานับอริยบุคคลเบื้องต้น โสดาบันปฏิมรรค โสดาบันปฏิผลก้าวขึ้นไปพุ่นเด้ จังสิเป็นพระขึ้นมาได้ จังซั่นบ่ได้ทำบาปกรรมแล้วพวกนั้น บ่มีกรรมชั่วติดตัวไปแล้วนะ แต่ว่าเฮาคุมื้อนี้ เพราะว่ามีองค์ใดองค์หนึ่งเฮ็ดหยังขึ้นมาบัดว่า กูไม่ไหว้แล้ว กูไม่กราบแล้ว กราบหมาดีกว่า เพิ่นว่าไปจังซั่นเด้ เฮาอยู่วัดนี่บ่เฮ็ดหยังก็ถูกด่าไปของเขาเด้ โอ้ยเนาะว่ากูก็ยังบ่ได้ไปวุ่นวายหยังกับเขานะ กูไม่กราบแล้วพระเพิ่นน่ะ เนี่ย ของบ่ทันเป็นพระ หลวงปู่ชาเพิ่นยังเว้าคักตัว พระนอกศาสนา พระนอกธรรมวินัย เป็นหยังยังพระว่าพระนอกศาสนา เป็นหยังยังว่าพระนอกธรรมวินัย พระบ่ปฏิบัติตามธรรมวินัย มันก็บ่แม่นพระในธรรมวินัย พระบ่เฮ็ดตามธรรมวินัย มันก็บ่แม่นพระในพุทธศาสนา เอาผ้าเหลืองมาห่อไว้ซื่อๆ แนวพระพุทธเจ้าสอนก็บ่เอา แนวครูบาอาจารย์สอนก็บ่บอก แนวครูบาอาจารย์สอนก็บ่เฮ็ด บ่ปฏิบัติเอา ญาติโยมคือกัน ถ้าเห็นมันผิดมันเพี้ยนก็ต้องฟ้าวบอก ถ้าเฮาอยากได้พระดีว่าซั่นซะ บ่แม่นตามใจพระ พระอยากซื้ออิหยัง อยากสั่งอิหยังก็สิได้ เอาเนื้อย่างตอนห้าโมงก็สิได้ เห็นบ่ พระเณรวัดหนึ่งมาพักนำเฮาเห็นบ่ ลงรถปั๊บเณรน่ะหลุมเข้าตู้ไอติมโลด หกโมงที่ทุ่มหนึ่งมาแห้งนะ เอาไปกินจั่งใดเอา เฮาก็บ่ปากหรอก เบิ่งอยู่นั่นน่ะ แล้วก็อาจารย์เพิ่นฝึกหัดมาคือกันนั่นน่ะ เห็นบ่ พระก็ต่างพระ เณรก็ต่างเณรเด้อ เบิ่งดีๆเด้อพระเจ้า เห็นว่าเรื่องก็คืออย่าสิฟ้าวว่าต้องคำเด้ <laughs> หากเป็นคำเจมันสิตายเด้ <laughs> อ้าว เว้าสู่ฟังไปซะละ